ขอบคุณครับ
โปรดิว่าแบ็กซีดเลขสองกดเลยอย่ากดกระปุกเดียวนะครับโปรดิว่าแมกนีเซียมช่วยการนอนหลับนะครับแมกนีเซียม bisglycinate plus นะครับ ช่วยในเรื่องการนอนหลับนะครับใครที่คือไม่ได้ให้หลับง่ายนะช่วยให้หลับลึก
เอาแจกเลยดีกว่า
เออพ่ออย่าเพิ่งเดี๋ยวพ่อ
อ่าเฮ้ยโอ้พี่
แล้วอ่ะ
ไม่อยากกินอะไรอยากหลับอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่อยากให้พ่อหลับอ่ะ
เหมือนงานจะยาวครับวันนี้
อย่าเพิ่ง
หมดแล้ว
ค่อยๆอย่าเพิ่ง
ไม่อยาก
อันนี้หลับเลยนะ
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ช่วยในเรื่องการนอนหลับลึกจริงครับช่วยในเรื่องการขอสองเม็ดก่อนนอน
อย่าเพิ่งพี่พี่กินวิตามิน เออเดี๋ยวกระปุกเนี้ยขอเดี๋ยวขอคุณนัท
เดี๋ยวกินอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราลงแล้วค่อยกินเนาะ
เออใช่
ตอนนี้ยอดยอดยอดวิ่งค่อนข้างวิ่งมากโปรดิว่าแบ็กซีดนะครับน้ำมันงาดำสกัดเย็นเข้มข้นเก็บให้เดี๋ยวผมรบกวนโชว์โชว์เม็ดให้ทางบ้าน
รบกวนหลายอย่างเลย
ทานไม่ยากเม็ดไม่ใหญ่นะครับรบกวนหลายอย่างครับขอโทษด้วยพี่ขอโทษ
แกะได้เลย
แกะได้เลยใช่ไหม
นะฮะแกะได้เลย
พ่อนอน
สัตว์มันก็เก็บพลาสติกก่อน
นะครับเนี่ยก็
พ่อใจร้อนกันไปหมด
เป็น softgel แบบนี้นะครับ
softgel นะพี่
นะครับพี่เป๊กเนี่ยทานง่ายมันมันไม่เม็ดไม่ใหญ่
ยังจะไป
นะครับเป็น softgel แบบเนี้ย softgel เลยโอ้โหยอด
ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้น
อย่าไปอย่าไปให้
ไม่ใช่อันนี้ไม่หลับอันนี้
บอกว่าอย่าเพิ่ง
ช่วยเรื่อง
กิน พี่อย่ากินวิตามินเยอะอย่าเพิ่ง
อุ้ยแตกเลยอุ้ยเจล
อืม ชอบชอบชอบ
ก็จะต้องสวนทางเขา
นะครับเป็นเป็นแบบนี้ อันนี้แมกนีเซียมเป็นแบบนี้ใคร
อันนี้คือแมกนีเซียม
เรื่องข้อเรื่องเข่า อ้าวพี่โอ้โหของดีจริง
แมกนีเซียมนี่ควรรับประทานวันละกี่เม็ดคะ
แมกนีเซียมหนึ่งถึงสองครับ
หนึ่ง
ก่อนนอนหรือหลังอาหารเย็นนะครับแมกนีเซียมเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องการนอนเนี่ย
ก่อนนอน
คุณท่านทำที่อะไรก็หลับแล้วดิ
ไม่ไม่มันมันใช้เวลาออกนิดนิดนึงครับอ่ามีเวลา
ไม่หลับลึกพ่อ
คือ มันมันไม่ใช่ตัว
softgel
อุ้ย ยอดจะแสนแล้วอ่ะ
มึงไม่ต้องไปดูยอด
อ๋อครับเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเว้ยเพลินโปรดีว่าแบ็กซีดนะครับมีสองตัววันนี้โปรดีว่าแบ็กซีดมาสองตัวนะครับ
นี่
Deep Sleep yes เหมียวเหมียว
พูดอะไรรู้เรื่องไหมเนี่ย แดกยาเยอะไปป่ะเอ้ยแดกเอ่อวิตามินเยอะไปป่ะ
โอ้ไปไม่เป็นเลยมีวันนี้โปรดีว่ามาสองตัวโปรดีว่าแบ็กซีดนะครับน้ำมันงาดำสกัดเย็นตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องข้อเข่านะครับปวดคอบ่าไหล่หลังเอวก้นสะโพกขาตัวนี้เลยนะครับเช้าสองเช้าสองแคปซูลนะครับถ้ามีอาการเช้าสองก่อนนอนสองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งครับโปรดีว่าแมกนีเซียม bisglycinate plus นะครับตัวฟ้านี่นะครับตัวฟ้าตัวนี้ช่วยนอนหลับตัวนี้เนี่ยเป็นแมกนีเซียมฟอร์มพิเศษดูดซึมดีร่างกายคนเราครับขาดแมกนีเซียมเนี่ยไม่รู้ตัวคนเดินมาสิบคนเนี่ยเจ็ดคนขาดแมกนีเซียมแมกนีเซียมสำคัญมากช่วยร่างกายสามร้อย
เดินมากี่คนนะคะ
มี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 แมกนีเซียมในตัวมึงเนี่ยน้อง
ทานแล้วครับมีแล้วตอนนี้ตอนแรกไม่มีตอนนี้ทานโปรดีว่า
เดินมากี่คนนะเมื่อกี้เดินมากี่คน
คนเดียวฮะ
ไม่ใช่ขาดแมกนีเซียมเมื่อกี้ที่พี่
อ๋อเดินมาสิบคนเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยขาดแมกนีเซียม
กูเนี่ยคนหนึ่งแหละ
ถ้าใครหลับไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหลับแล้วมันแบบ หลับไม่ลึกตื่นมาเพลียกล้ามเนื้อตะคริว
เป็นการหลับที่ไม่มีคุณภาพ
ตะคริวมีไหม ไม่มีคุณภาพคือตัวนี้มันไม่ได้ช่วยให้หลับง่ายนะมันช่วยให้หลับลึก
ตะคริวขึ้นเอว
หนึ่งถึงสองแคปซูลก่อนนอนหรือหลังอาหารเย็น ใครมีปัญหาก่อนนอนผมแนะนำตัวนี้โปรดิว่าทำเนี่ยมั่นใจนะครับว่าดีเพราะโปรดิว่า Black Seed เนี่ยทุกคนรู้จักแล้วโปรดิว่า Black Seed ขายไป ห้า ล้านกระปุกตัวนี้โปรดิว่าออกใหม่
อวดอยู่นั่นแหละ
โปรดิว่าแมกนีเซียม Bisglycinate Plus ใครมีปัญหาเรื่องการนอนขอเลยลอง หนึ่งถึงสอง เม็ดวันนี้เนี่ยกดเลยนะครับ
น้องต้องทำยาแก้เจ็บคอให้มึงกินด้วยนะ
อ๋อครับพี่ผม
พูดเยอะ
จะช่วยกันช่วยกันผมขายหน่อย ช่วยผมขายหน่อย
ขาย
มีคนบอกว่าทานแมกนีเซียมไม่นอนกัดฟันแล้วค่ะ
เฮ้ย
ใช่ฮะเพราะว่าแมกนีเซียมเนี่ยมันบางคนหลับเป็นตะคริวใช่เพราะเขาจะเกร็ง
รอ
นะครับ
โกกัดโหดมาก
แมกนีเซียมเนี่ยเป็นตัวใหม่ของเราและขายดีมาก
แม่เธอชอบกัดฟันเธอซื้อเลยเนี่ย
โบดิว่าแมกนีเซียม Bisglycinate Plus ตัวนี้เนี่ย
Bisglycinate
จากอเมริกานะครับ เป็นแบรนด์อัลเบียนช่วยในเรื่องของการนอนหลับหลับลึก
เนี่ยเหรอ
นะ
โน
ไม่ใช่ครับเอาอัลเบียนครับพี่เป็นยี่ห้อย่อนะครับ ตัวนี้จากอเมริกามี เค ทู ด้วย แล้วก็มี ดี สาม นะครับ
เขา
ตัวนี้
ไม่หรอกมึงพูดที่อะไรกัน
เจ๊อะไร
ขอโทษพี่
ร้อยบ้านก่อนบอกใช่เพราะว่าตัว Black Seed
เอ้าใครยังไม่ได้กดตะกร้าเดี๋ยวราคาเด้งนะครับ ใครกดตะกร้าแล้วกด confirm ด้วย
ถ้าไม่ confirm เด้งกับราคา
ราคาเด้งเลย
จบเลยนะ
ใครมีคูปองเนี่ยหายหมดเลยนะ
เลยนะ
ต้องกดในไลฟ์นะครับ โอ้โห เวลาจะหมดแล้ว
ยี่สิบสองนาทีเร็วๆวิวิ
เวลาจะหมดแล้วนะครับ ดูขอบยี่สิบนาทีใช่ไหมพี่ เดี๋ยวผมยาวเลยนะ
ยี่สิบ
ผมจะได้ไม่ต้องเร่ง
อะไรนะ
กด confirm
ยี่สิบ วิครับด่วนเลยครับโปรดิว่า Black Seed ช่วยข้อเข่านะครับปวดคอบ่าไหล่หลังเอวก้นสะโพกขานะครับ ช่วย เว้ย
เร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณมากพี่
สองหนึ่งแล้ว
นี่นี่ช่วยผมขาย ช่วยผมขายบ้าง
เอาตัวเนี้ยเขารู้จักกันอยู่แล้ว Black Seed รวมไป
เอาขอโทษไม่เอางั้นผมไปแล้ว
พ่อพูดถูก
พี่ก็
เออพ่อพูดถูก
ขายยังไง
ด่าถ้าสำนึกแล้วอ่ะงั้นผม
ดูหน้า
ผมเว้นแล้วอ้าว
ดูหน้าพี่เมย์
เอาไปขายดิ
อ่าแมกนีเซียมนี่นะใครน้องไม่หลับมาแดกซะน้องแค่นั้นแหละมึงก็ต้องอธิบายมาก
ไอ เค ทู อะไรที่ผมไม่ต้องแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเขาจะไปรู้เรื่องอ่ะ
อันนี้รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยนั่น วี หนึ่ง วี สองมั้ง
ใช่เพราะวันนี้นะคะโรงงานมาเองอะไรนะพ่อโรงงานมาเอง
แบรนด์เนี่ยแบรนด์
แบรนด์มาเอง
อ่า
ทีมผู้บริหารพ่อ อย่างโปรติว่า Black Seed เนี่ยเขาโด่งดังอยู่แล้วเขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วคนก็มาซื้อซ้ำอยู่บ่อยๆ แต่ว่าถ้าแมกนีเซียม
ขอโทษครับพี่
ห้ามขำจะบอกว่าห้ามข
ด่าให้สำนึกเลย
ใช่
พูดบอกให้พี่ช่วยขายหน่อยมึงก็พูดซะจัง
ก็มัวแต่ทะเลาะกันมันก็เจ็ดนาทีแล้วพ่อ
เอาตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อยแล้วตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้จอยจอยพ่อตัวนี้จอย
กูลืมไปแล้วจำได้แต่แมกนีเซียม
จอยเกี่ยวกับจอยไง
เอาพี่ก็ช่วยสิพี่พี่เออข้อเข่านี่
เอาเร็วพี่เป๊กขายเร็ว
เอาโชว์เม็ดหน่อยโชว์เม็ดโชว์เม็ดหน่อย
เร็วนี่
เป็นเม็ด softgel เนี่ย
อ่านี่อ่ะพี่ขายเร็ว
ภูมิ
เร็วช่วยเรื่องอะไรเร็ว
ข้อ
เขาบอกให้ตอบผมตอบ
ช่วยเรื่องอะไร
ข้อขา
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่เป็นไร
ออดออดแอดแอด
ใช่ครับใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยผมกลับมาขายอีกแล้วเนี่ยไม่ได้แล้ว
ไอ้ที่กูให้มึงหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวพี่ต่อ
เอออ่ะอ่ะเริ่มหนึ่งสองสามพี่นัทเริ่ม
โปรดิว่าแบ็กซีดนะครับน้ำมันงาดำสกัดเย็น
สกัดไม่ไอสารสกัดไม่ต้องนะมึง
เอาไม่ต้องแล้วช่วยอะไรใช่ไหมพี่
เดี๋ยวก่อน
ตีเขาอัก
ช่วยอะไร
ตบตบลูกตบหลังลูกค้าดังไปนะ
ถ้าเกิดว่าถ้าผู้ไม่รู้
แก้เคล็ดเมื่อกี้แก้เคล็ดนะ
อ่ะค่ะพี่นัทต่อ
แก้แค่เก
แก้เคล็ดหน่อย
ที่มันท่าทางถูกด้วยนะ
นะฮะ
ต่อครับพี่นัทเลยสี่สิบห้าวิค่ะ
โอเคตัวนี้จะช่วยปวดข้อปวดเข่าคอบ่าไหล่หลังเอวก้นสะโพกขาออฟฟิศซินโดรมนะครับใครนั่งท่าเดินมานานเนี่ยเล่นมือถือนานๆขับรถนานๆยืนนานๆเนี่ยปวดข้อปวดหลังเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เลยสองเม็ด
ถูกต้อง
อะไร
เข่าทรงเข่าเสื่อม
เกือบโดนเหมือนกันนะ
สะโพกเสื่อมได้เลย
เกือบเกือบเหมือนกัน
จ้ะแล้วอ่ะคุณพ่อต่อค่ะหมดหนึ่งนาทีแล้วค่ะ
ครับ
อ่าปวดเข่าปวดขานะแง่แค่แง่แข้ง
อ่ะ
แง่แข้งแง่ขา
แง่แข้งแง่ขา
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็เวลายืดแข้งขาเขาไงเออ
ยืดหยุ่น
คนดูเข้าใจนี่ถือว่าโอเคแล้ว
เข้าใจ
ข้อเข่าข้อสะโพกเนาะพ่อเนาะเออจอยอ่ะ
เนี่ย
ก๊อปแก๊ปก๊อปแก๊ป
ก๊อบก๊อบกิ๊บเอ่อเวลาคนนั่งทำงานนานๆเนี่ยนะหลังเอาหัวเราะเฮียอะไร
เอา
โน่แล้วคนอื่นไม่ได้หัวเราะพ่อเลย
ออฟฟิศซินโดรมเนี่ย
ใช่ครับ
สำคัญนะ หลังหลัง
หลังเนี่ยนั่งค่อมนะนั่งโอ้โห
โอ้ยพ่อพ่อเลย
ไหลยอดไหล
เงี้ยงอแงงอแงกอ่ะร้อยห้าสิบบ้านเลย
ยอดมา
แกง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 อ่ะ
เป็นแสนแล้วเนี่ย
โอ้ยพ่อโอ้อนุภาพ
สัตว์มึงจ้างกูสิที่หลังอ่ะ
อ๋อได้ครับ
จ้างจ้างทำไรจ้างทำไร
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
โอ้โห
แล้วพรีเซนเตอร์ตบเขาดังอักใครเขาจะกล้าจ้างวะนั่นน่ะ
เคล็ดตอนแรกไม่เคล็ดตอนนี้เริ่มเคล็ดแล้วมาไลฟ์ปุ๊บเคล็ด
อ่ะสมมติพ่อเป็นพรีเซนเตอร์แล้วพ่อ present พ่อต้องพูดว่าผมปวดเข่ามาหลายปี
ใครปวดข้อข้อข้อส้นตีนก็ได้อันเนี้ยช่วยได้
พ่อพูดก่อนผมปวดเข่ามาหลายปี
โอ้ยเล่นตอแหลไอ้ดอก
อ้าวดอกพี่ดอก
ไอ้พวกนั้นตอแหล
แม่จัดการพ่อสิ
บอกว่าหยุดกินวิตามินไอ้นั่นอยู่อย่าเพิ่งกินมั่วซั่ว
เหรอ
เป็นห่วงหรอตัวเอง
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
อะไรนะพ่อ
กูตายไปไม่มีใครเป็นผัวมึงเนี่ย
เอามึงรู้ได้ยังไง
อย่าพูดมากนะเดี๋ยวก็ฉี่ไปนู่น
อ่าโอเคอ่ะเอาเป็นว่าถ้าขีดแข้งขีดขาเนี่ยกินเลย
ใช่ที่พ่อพูดก็
เอาใหม่ดิอะไรนะ
ปวดคอบ่าไหล่หลังก้นสะโพกร้าวลงขา
ร้าวลงขา
แรปแรปต้องแรปหน่อยครับทำเวลา
พ่อร้าวลงขายังพ่อร้าวลงขายัง
อ่ะขอเพลงหน่อยขอ
ร้าวลงขา
มีเพลงเกี่ยวกับข้อไหมเกี่ยวกับข้อ
ร้าวลงขา
บอกว่าไม่เป็นไร
โอ้ยคุยไม่รู้เรื่อง
ปวดขาปวดขา
หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
ไป
จบแค่นี้ได้
ก็เป็นว่าใครกดใส่ตะกร้าอย่าลืมชำระเงินนะครับ
อ่า
กี่บ้านแล้วกี่บ้านยังไม่ชำระ
ปกตินะถ้ามีผมอยู่แบบนี้
โดนไหมพี่โดนปะ
โดนสิ
ผมใครใช่ไหม
ใช่อีสัตว์ไม่เกี่ยว
ผมเพชรบูรณ์อ่ะเมื่อกี้ผมเพชรบูรณ์
เมื่อ กี้ที่ทาหน้าใช่ไหม
นางฟ้องนางฟ้อง
ถ่ายรูปครับเดี๋ยวขอ
เอาเอาเอาให้เอาให้หกแสนหน่อย
ฟ้อง
อ๋อได้เฮ้ยโอ้โหยอดขึ้นแล้ว
หกแสน
ใครมา
เร็ว
กดตะกร้าชำระเงินด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ ใครที่กดใส่ตะกร้าแต่ยังไม่ชำระครับพี่เป๊กเหลืออีกกี่ออเดอร์ที่ยังไม่ชำระนะฮะอีกกี่ออเดอร์ที่ไม่ชำระนะ
ถ้าหกแสนนะแม่จะป้อน
สามร้อยออเดอร์พี่ยังไม่ชำระ
เออ
สามร้อยห้าสิบยังไม่ชำระใช่ไหม
น้องยังให้ต้องไปตามอยู่นะกูจะไปเปลี่ยนรถสิบล้อนะ
ถ้าหกแสนแม่ย่าจะป้อนแมกนีเซียมให้พ่อ
อ่า moment moment
นางไม่เอาเลยหลังๆเนี่ยสิบห้านาทีหลังนางไม่เอา
ไม่รับแล้ว
ไม่รับแล้ว
อ่ะเร็วเร็วเร็วขอเท่าไหร่นะหกหกแสน
อีกนิดเดียวหกแสนแล้วขออีกนิดเดียวหกแสนแล้วนะครับเอาสรุปง่ายๆ
เอาสรุปเอาโอ้สรุปโอ้
สรุปนะพี่ผมสรุปให้ขออนุญาต
มึงไม่ต้องลังเลกูเอาพูดหนังหน้าทางซ้าย
คิว อาร์ ไม่ขึ้น
คิว อาร์ ไม่ขึ้นค่ะ
มันมี คิว อาร์
คืออะไรอ่ะไม่มี คิว อาร์ ไม่มี คิว อาร์ ครับกดตะกร้า
ไม่พูดเราไม่พูด กดตะกร้าจ้ากดตะกร้ากดตะกร้าจ้าก
ดที่ตะกร้า
ปวดข้อปวดเข่าเอวก้นสะโพกร้าวลงขานะพี่นะ
จ้ะ
ถูกไหมไปไหนพี่นี่มัน
เอาเร็วเร็วเร็ว
ปวดคอตัวนี้ปวดที่ว่า Black Seed ปวดคอบ่าไหล่หลังเอวก้นสะโพกขาตัวนี้โอ้ย
ใครได้สองเจ็ดเก้า
ตอนแรกไม่เคล็ดตอนนี้เริ่มเคล็ดแล้วนิดๆนะฮะตัวนี้แมกนีเซียมนอนหลับนะครับ
ได้สองเจ็ดเก้าค่ะ
โอ้ยราคาดีมากราคาดีมาก
ปกติ
ตัวนี้
ห้าร้อย
เอาแล้วเร็วพี่จะอีกนิดเดียวหยุดกดเลยจะหกแสนแล้วจะหกแสนแล้วโปรติว่าจะหกแสนแล้วกดด่วน
ไม่เห็นเลย
นั่นนะพี่ห้าเก้าเก้าอีกนิดเดียวหกแสนแล้วพี่
ย่าป้อนนี้ให้นางกินป้อนให้นางไม่ได้
หกแสนแล้วนะครับ
ไม่อยู่
นี่ดีมาก
ตัวอะไรก็ได้ครับนี่หกแสนแล้วนะครับโอ้โหยังไม่หยุดยอดยังไหลใครใครใส่ตะกร้าอย่าลืมชำระเงินนะครับ
ตูดป้ายป้ายหัวไหล่เฮ้เฮ้เอ้ยละปั๊บปั๊บหัวไหล่ตูด
ค่ะ
โอ้โห
มึงลาเลยเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้เผื่อเผื่ออันนี้
เผื่ออะไรฮะ
มอบให้ด้วยครับ
จะไปมาลดีฟเหรอไปมาลดีฟ
เราหมดเราหมดแล้วใช่ปะ
ก็บอกน่ารักไปมาลดีฟ
อ่ะมอบให้พ่อ
มอบให้ครับเป็นผลิตภัณฑ์ของโปรดีว่าทุกตัวเลยครับพี่เป๊ก
ดีมากค่ะพี่นัททำได้ดีนะคะ พี่นัททำได้ดีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้โหยอดยอดยังไม่หยุดเลยอ่ะตอนนี้ใครรับใครกดใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินนะครับเดี๋ยวผมไปแล้ว
พี่นัทมอบให้พวกเราแล้วจับถุงค่ะขอบคุณค่ะไปไหนอ่ะเอาไปเลยเหรอ
อ๋อไม่ไม่อ๋ออยู่ได้
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนเออ
เดี๋ยวเราไปเรียกพวกเอ่อลูกค้าทั้งหมดมานั่งเมา
เดี๋ยวไล่เดี๋ยวชวนพ่อ พ่อแกงเพชรบูรณ์กลับยังคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับฝากฝากโปรติว่าด้วยนะครับอันนี้ ยินดีครับอันนี้ผลิตภัณฑ์โปรติว่าทุกตัวเลยนะครับ
ยังอยู่เหรอ
ขอบคุณครับไปขอบคุณครับ
พี่อาร์ตพี่เอเอาเพลงนั้นนะอยากฟังเพลงนั้นนะอยากจะบอกว่ารัก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
อยากจะบอกให้รู้ให้เข้าใจ
เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่ขอบคุณครับ โอ้ไหลเสร็จเคล็ดเคล็ดไงไม่รู้
สินค้าตัวต่อไปนะคะ
เคล็ดเลย
โอ้ยแม่
เมื่อกี้โดนหัว
ยาวไปเลยแม่
แปรงฟันหมา
เฮ้ยโอ้ไม่มัน
พี่หนอ
ใครมีสัตว์เลี้ยงทุกคน
เขียนชื่อให้หน่อยค่ะ ของแม่ตุ๊กค่ะ
กระปุกฟ้าแมกนีเซียมจ้ะช่วยเรื่องการนอน
ปลูกฟ้าช่วยเรื่องการนอนค่ะคุณตูน
อะไรนะ
แมกนีเซียม
ว่าแมกนีเซียมนะ
ทำให้หลับมีคุณภาพหลับลึก
ถ้าไม่หลับพรุ่งนี้กูโทรหานะ
หลับก็พี่หลับครับหลับลึกไม่ได้หลับง่ายแล้ว
ลึก
อยากลองไหม
ฝันเลย
ๆอยากอยากจะหลับใส่คุณสัญชัยมากเลยตรงเนี้ย
มานักดนตรีของเราคุณอาร์ตจ้า
พี่อาร์ตมาค่ะ
มาเลย
รักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไป คำคำนี้เอาไว้
ไม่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 ต้องหมายถึงหมายถึงว่า
ว่าฉันรักเธอ เพลงนี้ซึ้งมากเลยอ่ะ เนาะ ใครจะตื่นมาเอา ใครจะปลุกเธอ
จริงเหรอ จริงเหรอหมาผมมาแบบนี้
เพลงซึ้งมาก
ใครจะพาเขานอนจากเธออ่อนลา
โอ๊ยฟังเพลงนี้แล้วจะร้องไห้ ขอทิชชู่หน่อย เฮ้ยถอดยังไงถอดยัง
มาได้ไหม อันนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หากฉันตาย บอก
ใจเมาแล้วเมาไม่เชื่อบอก
ว่ารัก
ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้
ไม่เข้าใจ เพลงนี้เพราะ
คำคำนี้ เอาไว้
กลัวตายก่อนลุงเอไงแล้วใครจะดูแลนะ
พี่อ้นก็ชอบเพลงนี้ครับพี่อ้นก็อินมากกับเพลงนี้ แต่เพลงก็น่า
พี่อ้นเป็นไร
โอ้ยตายห่า
พี่อ้นเป็นไรลูก
ดูแลคนทั้งโลกจริงๆแล้วโอ้ย
หนูไลฟ์นี้นะคะมีแต่คนป่วยค่ะ
พี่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 มาอยู่กลางเอ้ยอย่างนั้น
เอาไอ้หนูผู้เจ้าของแบรนด์
อ้าวไอ้จอไปไหนแล้วลูก
คืออะไรครับพี่อาร์ต
ก็คือ นี่ไงทามี่ อันนี้คือแผ่นรองฉี่ครับสำหรับน้องหมา
คุณกีตาร์ใช่เลย
น้องหมา แล้วก็อันนี้เป็นเช็ดชู่เปียกน้องหมา มีสองแบบคือเจ้าสีเขียวเนี่ยเป็นกลิ่นคาโมไมล์หอมมาก
คาโมไมล์หอมมาก
ไม่มีกลิ่นอ่าแล้วก็อันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา
คาโมไมล์หอมมาก
มันคือเอาใส่นิ้วเนี้ยมันจะเป็นแบบที่เอาใส่นิ้วแล้วก็ไปถูฟัน
ถูฟัน
ใช่ ลองไหม แอนดูลองไหมแอนดูแอนดูลองไหม
เอาสิลองถูฟันให้แอนดูน่ารักดีนะ
วันนี้นี่ครับปกติปกติชิ้นละห้าสิบเก้าบาทใช่ไหมแต่ในไลฟ์พี่เป๊กพี่ย่าครับ